2 วันจากนั้นมีงานฉลองสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี
ตามสบายตามสบาย <laughs> มีความสุข
ดื่มกินให้เต็มที่
วันนี้วันสุขสันต์
ใช่แล้ว <laughs> แบบมีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ย
ดื่มต่อดื่มต่อ <laughs>
วันนี้จะเป็นวันดีเหลือหลาย
ใช่ใช่วัน
ดื่มอีกดื่มอีกดื่มอีก
นี้
รินมาริน
เราก็ต้องกินกันเยอะๆหน่อย
ไป
ใช่ใช่ใช่
อะนะ
กินให้อิ่มหนำสำราญไปเลยนะ <laughs> เอามาอีกเอามาอีกเอามาเพิ่มเอามาเพิ่ม
ดื่มกินให้เต็มที่เลยเนาะ
<laughs>
มารดาของพระเยซูอยู่ที่นั่น และพระเยซูกับพวกสาวกก็ได้รับเชิญไปงานสมรสด้วย
ทางนี้เลยมาทางนี้เลย เติมได้นะเติมได้นะ
หมด
เมื่อเหล้าองุ่นหมดลง มารดามาบอกพระเยซูว่าลูกพวกเขาไม่มีเหล้าองุ่นเหลือแล้ว
ที่รัก เป็นธุระอะไรของท่านเล่า เวลาของเรายังมาไม่ถึง
จงทำตามที่ท่านสั่งเถอะ
ชาวยิวมีพิธีเกี่ยวกับการชำระ จึงมีโอ่งหินตั้งอยู่ที่นั่น6 ใบ แต่ละใบใหญ่พอบรรจุน้ำได้ 20-30 แกลลอน
จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม
เดี๋ยวเรารีบ
เขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปาก
จงตักเอาน้ำนี้และนำไปให้เจ้าภาพของงานเลี้ยง
เร็วเข้าเร็ว ไปตักไป ดีเลย
เขาจึงนำน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นไปให้เจ้าภาพ และเมื่อได้ชิม เขาไม่รู้ว่าเหล้าองุ่นนี้มาจากไหน แต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ดี เขาจึงเรียกเจ้าบ่าวมา
ใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นดีมาให้ก่อนเมื่อแขกได้ดื่มกันมากแล้วจึงค่อยนำเหล้าองุ่นธรรมดามาให้แต่เจ้ากลับเก็บเหล้าองุ่นดีที่สุดไว้จนเดี๋ยวนี้
เมื่ออธิษฐานนมัสการ อัญเชิญพระองค์ทรงเป็น พระ
พระเยซูทรงทำอัศจรรย์ครั้งแรกที่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี ที่นั่นพระองค์ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ และสาวกก็เชื่อในพระองค์ หลังจากนี้พระเยซู มารดา น้องชายและสาวก ได้ไปยังเมืองคาเปอรนาอุม และอยู่ที่นั่น 2-3 วัน
ข่มเหงหรือมีโศกทุกข์ จิตใจ บรรเทา ได้รับ
เวลาฉลองปัสกาใกล้เข้ามา พระเยซูจึงเสด็จไปที่เยรูซาเล็ม
ทดลองจิตใจ เหนื่อยอ่อน จะได้บรรเทา เมื่อเฝ้า
เดิน
อ้อนวอน
ดีมาก
เมื่ออธิษฐาน
นี้มีอะไรนะ
เราแสนยินดี คำทูล
ใจ
ในพระวิหาร พระองค์เห็นคนนำฝูงวัว แกะ และนกพิราบมาขาย และมีคนตั้งโต๊ะเพื่อรับแลกเงินด้วย
อ่อนวอน ประทานพระพรแก่ผู้ เหนื่อยอ่อนเชิญเรา เข้าเฝ้า พระองค์ พระเจ้า
เอาฮะ
เชื่อคำสัญญา
เฮ้ย เอา
ทำอะไรเนี่ยเอา
ที
ไม่ทำอย่างนั้น
ให้
เฮ้ยนั่นมันของข้านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอย่างนั้น ไม่นะไม่อย่า
เอาไป เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ห้ามใหญ่เลยดูสิ
มาอาละวาดอะไรเนี่ย
นี่ไม่นะ
เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยห้ามฉันที
เสียหายหมดเลย
อย่าทำอย่างนั้น
เสียหายหมด
หยุดเถอะหยุด
พระองค์ทรงเอาเชือกเป็นแส้ ขับไล่ฝูงสัตว์ออกไปจากพระวิหาร รวมทั้งแกะและวัวด้วย
ยังไม่ยอมยังไม่ยอมเลิกเฮ้ย
ไปเถอะไป
ได้การ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ใครจะกล้ามาเอารีบเก็บของก่อนนะ
ท่านได้โปรดท่านได้โปรดไม่ทันแล้วล่ะไปเร็ว
พังเละ
ไป ย้อนเขา กระซิบ เห็นบานของ
ทรงขว้างโต๊ะของคนแลกเงิน
นาอยู่
และเทเหรียญให้กระจายไป
อยากรีบเร่งไป
พระองค์สั่งคนขายนก
เย้ย
อย่าอย่า
พิราบ
เอาออกไปให้หมด
ไม่นะไม่ ไม่นะ
เย้ย
เฮ้ยของข้า
อย่าทำอย่างนั้น
เสียหายหมดเฮ้ยพังหมดแล้ว
อภิบาล
อย่าทำพระนิเวศพระบิดาของเราให้เป็นแหล่งค้าขาย
และรับ
และสาวกของพระองค์ระลึกถึงคำเขียนที่มีไว้ว่าความร้อนรนเพื่อพระนิเวศของพระองค์จะท่วมท้นข้าพระองค์ เจ้าหน้าที่ชาวยิวมาถามพระองค์ว่า
ท่านจะแสดงอัศจรรย์อะไรให้เราเห็นว่าท่านมีอำนาจทำเช่นนี้ได้
ทำลายพระวิหารนี้สิ แล้วภายใน3 วันเราจะสร้างขึ้นใหม่
ท่านกำลังจะบอกว่าจะสร้างพระวิหารกลับขึ้นใหม่ใน3 วันเหรอ
พระวิหารนี้เขาสร้างกันถึง46 ปีมันถึงจะสำเร็จ
แต่พระวิหารที่พระเยซูตรัสถึง คือพระกายของพระองค์เอง เมื่อพระองค์ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากตาย พวกสาวกจึงระลึกขึ้นได้ว่าพระองค์เคยตรัสไว้แล้ว พวกเขาจึงเชื่อพระคัมภีร์ และสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสไว้ เมื่อพระเยซูอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มในช่วงเทศกาลปัสกา หลายคนมาเชื่อพระองค์เมื่อได้เห็นอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำ แต่พระเยซูไม่ได้วางพระทัยในคนเหล่านั้น เพราะทรงรู้จักมนุษย์ทุกคนดี ไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอก เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่ามีอะไรอยู่ในใจพวกเขา